คุณต้องมีอนาคตที่คุณคาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลง ลุงตี๋ว่าข้อความเนี้ยมันสะท้อนสาระสำคัญของการมองโลกในแง่ดี และการคิดล่วงหน้า มันสามารถขับเคลื่อนความก้าวหน้าไปได้ และสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ มันเป็นการเรียกร้องให้เราแต่ละคนมีกรอบความคิดที่เน้นไปในการปรับปรุงตัวเอง ไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวก แทนที่จะยอมจำนนต่อความกลัว และการมองโลกในแง่ร้ายเกี่ยวกับอนาคต เราจะจินตนาการถึงอนาคตของเราได้อย่างไร เราถูกจำกัดด้วยความกลัว ด้วยความสงสัย และเราถูกขับเคลื่อนด้วยความหวัง และความเชื่อเนี่ยในวันพรุ่งนี้มันจะดีกว่าไหม ความท้าทายที่เราเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีหรือสังคม ล้วนต้องการวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากการมองโลกในแง่ดีก่อน และกรอบความคิดของการก้าวหน้าทั้งสิ้นเพื่อปลูกฝังอนาคตที่เราคาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้น อันดับแรกเราต้องระบุในด้านชีวิตและโลกของเราที่เราต้องการปรับปรุงก่อน เราต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทะเยอทะยาน และทำงานอย่างขยันขันแข็งต่อเป้าหมายดังกล่าว โดยไม่ถูกขัดขวางจากอุปสรรคที่เราอาจจะเผชิญ การแก้ปัญหาในบริบทนี้เกี่ยวข้องกับการคิดอย่างสร้างสรรค์ และความยืดหยุ่น ความเต็มใจที่จะยอมรับความเสี่ยงที่ได้คำนวณไว้ เราสามารถสร้างอนาคตที่สะท้อนถึงความหวังสูงสุดของเรามากกว่าความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดของเรา ก่อนจากกันนะครับ ลุงตี๋ก็จะมีคอร์สที่ให้ความรู้ให้เข้ามาเรียนกัน หากคุณสนใจก็กดลงทะเบียนหน้าลิงก์ bio นะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO